สวัสดีครับคุณผู้ชมข่าวกีฬาค่ำ NBT วันนี้อยู่กับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับไปที่สนุกเกอร์ 6 แดงชิงแชมป์โลกวันนี้ได้แชมป์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือรายการปทุมธานี Six Red World Championship 2023 ครับชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเงินรางวัลรวม 11 ล้านบาท วันนี้มีแมตช์พิเศษนะฮะก็มีพิธีปิดด้วยพิธีปิดนี้มีทั้งคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน พร้อมด้วยมิสเตอร์เจสันเฟอร์กูสันนะครับประธานสมาคมกีฬาบิลเลียดและสนุกเกอร์อาชีพโลกพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีท่านสุนทรจารุมนนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดนะครับแล้วก็มีแมตช์พิเศษนะฮะอย่างที่เห็นครับบัวขาวบัญชาเมฆครับดวลกับบิ๊กแจ๊สคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะฮะโดยมีคุณสุเทพศรีใสเป็นผู้ตัดสินนะครับก็บรรยากาศแบบสนุกสนานนะฮะเฮฮากันทีเดียวก่อนที่บัวขาวจะเอาชนะบิ๊กแจ๊สไป 3-1 เฟรมนะครับนี่ไม่ได้เตะต่อยเก่งอย่างเดียวเรื่องสนุกนี่แกก็เก่งด้วยคือพี่บัวก็เล่าว่ารู้สึกดีใจที่ได้มาแข่งแมตช์พิเศษวันนี้ตัวเองเนี่ยเล่นกีฬาหลายชนิดอยู่แล้วซึ่งสนุกเกอร์เป็นหนึ่งในกีฬาที่เขาชอบมากชอบชนิดที่ว่าที่ค่ายมวยเนี่ยก็มีการตั้งโต๊ะสนุกเกอร์ไว้เล่นด้วยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงบัวขาวบัญชาเมฆหน่อยครับ
บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกครับครั้งแรกแล้วก็ ผิดกับเวทีที่เราเคยขึ้นครับก็ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็มาร่วม เล่นโดยที่เราไม่ถนัดเท่าไหร่วันนี้ก็ <laughs> ได้ถ้วยมาครองนะครับชิงดำชิงดำครับผมก็จริงๆแล้วเป็น ทุกกีฬานะครับ แล้วก็สนุกก็เป็นกีฬาหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับ แล้วก็เป็นกีฬาที่แบบใช้สติแล้วก็ใช้สมาธิอะไรที่มันเป็นสมาธิแบบนิ่งๆชอบครับก็ที่เล่นก็คือที่ค่ายก็ซื้อเก็บไว้เล่นในห้อง ครับผมคลายเครียด ก็ บอกเลยว่าเป็นไอดอลของเราทุกคนนะครับ ที่มาแข่งก็วันนี้โอ้โห คนที่เข้ามาชิงกันสุดยอดมากนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องไปดูนะครับว่า สุดยอดมือหนึ่งเป็นไงครับพี่เอครับก็เดี๋ยวคงได้เจอครับเดี๋ยวจะไปขอลายเซ็นหน่อยนะครับพี่เอก็เป็นคนที่ติดตามมาโดยตลอดเหมือนกันครับพี่เอเวลา จะไปแทงก็ดูพี่เอฟเนี่ยครับแทงแล้วก็หัดแทงตามครับ สู้ๆครับพี่เอวันนี้สู้ๆ
คือออกตัวว่าไม่ถนัดเท่าไหร่แต่มีโต๊ะสนุกตั้งไว้ที่ค่ายเลยนะฮะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับเป็น Rematch of Crucible Finals ครับระหว่างสตีเฟนเฮนรี่ครับอดีตแชมป์โลก 6 สมัยเจอกับจิมมี่ไวท์นะฮะ ซึ่งจิมมี่ไวท์นี่ไม่เคยชนะเฮนรี่ได้เลยครับในการเจอกันรอบชิงทั้ง 4 ครั้ง แต่ครั้งนี้ทางไวท์เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 3-0 เฟรมครับ แล้วก็ในรอบชิงชนะเลิศครับรอบที่หลายคนรอคอยนี่ภาพยังไม่มาแต่ว่าเดี๋ยวผมอัปเดตผลเลยแล้วกันนะครับแข่งระบบ 8 ใน 15 เฟรม F นครนายกเทพชยาอุ่นหนูมือ 45 ของโลกชาวไทย เจอกับติงจุนฮุยมือ 24 ของโลกครับแชมป์ปี 2015 ซึ่งแมตช์วันนี้ครับติงจุนฮุยทำได้อย่างยอดเยี่ยมเฉียบขาดชนะเราไป 8-6 เฟรมครับ ก็คว้าแชมป์สมัยที่ 2 นะฮะพร้อมรับถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเงินรางวัล 4,200,000 บาท ส่วน F ครับน่าเสียดายฮะได้รองแชมป์ครับก็รับเงินรางวัลไป 1,300,000 บาทสำหรับปีหน้านะครับผู้จัดบอกว่าจะเพิ่มเงินรางวัลและมีการคิดแรงกิ้งคะแนนสะสมอันดับโลกด้วย ซึ่งก็เชื่อว่าจะมีนักกีฬาชื่อดังทั่วโลกเดินทางมาแข่งที่ไทยมากกว่าปีนี้นะครับ